ทำไมร่างกายที่แข็งแรงถึงส่งผลดีต่อกฎแรงดึงดูดได้ ร่างกายก็เหมือนกับเครื่องส่งพลังงาน และจิตใจคือผู้กำหนดทิศทาง ถ้าเครื่องส่งสัญญาณแข็งแรง คลื่นที่ส่งออกไปก็จะชัดและทรงพลัง จักรวาลก็เลยจะได้ยินคำขอของเราชัดขึ้น และดึงดูดได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลเป็นเรื่องที่อยู่ในจิตใจล้วนๆ เป็นพลังงานภายในที่มองไม่เห็น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ร่างกายซึ่งเป็นสิ่งที่จับต้องได้ กลับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะร่างกายคือระบบส่งผ่านพลังงานที่ทรงพลังที่สุด ระบบที่เชื่อมโยงจิตใจ สภาพแวดล้อม และสนามพลังงานที่เราปล่อยออกไปอยู่ตลอดเวลา งานวิจัยจำนวนมากในสาขาจิตวิทยา ประสาทวิทยา และชีววิทยา ล้วนยืนยันว่า ร่างกายที่มีสุขภาพดีส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของคลื่นสมอง อารมณ์ และระดับพลังงานโดยรวม ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา นักวิจัยด้านประสาทวิทยาและจิตใต้สำนึก ระบุชัดว่าสุขภาพของร่างกายมีผลต่อระดับความตื่นตัวทางจิต และความสามารถในการดึงดูดประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งหมายความว่าถ้าร่างกายไม่พร้อม จิตใจก็จะอ่อนแรงในการโฟกัสสิ่งดีๆ ร่างกายที่แข็งแรงมีผลต่อสมองโดยตรง โดยเฉพาะสมองส่วน พรีฟรอนทัลคอร์เทกซ์ ที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเป้าหมาย การตัดสินใจ และการสร้างวิสัยทัศน์ ซึ่งเป็นหัวใจของการใช้กฎแรงดึงดูด เมื่อเรานอนหลับเพียงพอ ทานอาหารที่ดีต่อสมอง และออกกำลังกายเป็นประจำ สมองส่วนนี้ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่ต้องการได้ชัดเจนขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการดึงดูด ในทางตรงกันข้าม เมื่อร่างกายอ่อนล้า มีโรคเรื้อรัง หรือระบบฮอร์โมนไม่สมดุล จะเกิดการกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี หัวใจเต้นเร็ว หายใจตื้น ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งสูง ซึ่งล้วนแต่ทำให้เราอยู่ในคลื่นความถี่ต่ำตลอดเวลา ส่งผลให้ใจว้าวุ่น คิดลบง่าย เครียดง่าย โฟกัสกับเป้าหมายแทบไม่ได้เลย และนี่คือจุดที่กฎแรงดึงดูดไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ในงานวิจัยของ Harvard Medical School พบว่าผู้ที่นั่งสมาธิเป็นประจำ จะมีความเปลี่ยนแปลงของสมองในด้านความสงบ การควบคุมอารมณ์ และการรับรู้ตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่ายมากเมื่อร่างกายแข็งแรง เพราะสมาธิต้องอาศัยร่างกายที่นั่งได้สบาย ลมหายใจลึก ไม่ปวดหัว ปวดหลัง หรือรู้สึกรำคาญในร่างกายตนเอง หากสุขภาพไม่ดี ความตั้งใจจะถูกรบกวนจากความรู้สึกทางกายภาพ จนไม่สามารถเข้าถึงสภาวะสงบลึกได้เลย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือ ระดับการหลั่งสารเคมีในร่างกาย เช่น โดพามีน เซโรโทนิน และเอนโดรฟิน ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับความสุข ความหวัง และความรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้คือฐานอารมณ์ของพลังงานที่ใช้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อเราออกกำลังกายหรือนอนพักผ่อนเพียงพอ ร่างกายจะผลิตสารเหล่านี้ได้มากขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งเป็นภาวะที่ตรงข้ามกับภาวะซึมเศร้าหรือความวิตกกังวลเรื้อรังที่เกิดจากร่างกายที่อ่อนแอ ยกตัวอย่างง่ายๆ คนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ จะมีวงจรความเครียดซ้ำซากตลอดวัน เพราะความไม่สบายกายทำให้เกิดความกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในสมองจึงจดจ่อกับความกลัว ความไม่สบาย ความกังวล ซึ่งเป็นพลังงานตรงข้ามกับการดึงดูดสิ่งดีๆ ทำให้แม้แต่การตั้งใจจะคิดบวกก็ไม่สามารถทำได้ง่าย เพราะคลื่นความถี่ทางกายภาพของเขาอยู่ในจุดที่ต่ำเกินไป งานวิจัยของ HeartMath Institute ยังพบว่า เมื่ออัตราการเต้นของหัวใจและลมหายใจสัมพันธ์กันในจังหวะที่สงบ สมองจะหลั่งสัญญาณความสุขออกไปทั่วร่างกาย และพลังงานแม่เหล็กที่ปล่อยออกมาจากหัวใจจะเปลี่ยนไปในทางบวกทันที ซึ่งหัวใจนี้เองคือศูนย์กลางของพลังแม่เหล็กที่เกี่ยวข้องกับการส่งคลื่นแรงดึงดูดออกไปสู่จักรวาล การดูแลร่างกายจึงไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่คือการดูแลสนามพลังงานของเราทั้งหมด ให้ส่งออกแต่คลื่นที่มีพลังสูงออกไป การที่ร่างกายแข็งแรงจึงเปรียบได้กับการมีเครื่องรับ เครื่องส่งพลังงานที่แม่นยำ ชัดเจน และทรงพลัง เมื่อจิตใจตั้งความปรารถนาอย่างชัดเจน ร่างกายที่พร้อมจะสามารถปล่อยพลังนั้นออกไปอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ถูกรบกวนจากความเจ็บปวดหรือความเครียด และพลังนั้นก็จะสะท้อนกลับมาในรูปของประสบการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานที่เราส่งออกไป ดังนั้น การดูแลร่างกายให้แข็งแรง ไม่ใช่เพียงเพื่อไม่ให้ป่วย แต่คือการเตรียมเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของชีวิต ให้พร้อมสำหรับการสร้างความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จที่เราปรารถนา เพราะพลังงานแห่งจักรวาลย่อมตอบสนองต่อความสมดุลทั้งจากภายในใจ และภายในร่างกายควบคู่กันไปเสมอ กายที่สบาย หมายถึงร่างกายที่ไม่มีความเจ็บปวด อวัยวะทำงานเป็นปกติ มีพลังในการใช้ชีวิต และไม่ตกอยู่ในสภาวะขาดสารอาหาร นอนหลับไม่พอ หรือมีความเครียดสะสมสะท้อนออกมาทางกาย ความสบายกายจึงเป็นเหมือนดินที่ดี ที่พร้อมให้ใจเติบโตในภาวะผ่อนคลาย เมื่อไม่มีเสียงรบกวนจากร่างกาย ความคิดก็จะไม่ถูกรบกวน สามารถจดจ่อกับสิ่งที่ตั้งใจได้อย่างมั่นคง เมื่อจิตใจสบาย เราจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าใจเป็นสมาธิ นิ่ง ไม่ดิ้นรน ไม่วิตกกังวล สิ่งที่ทำจึงเต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจ และความชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการกระทำภายใต้ความเครียด ความหวาดกลัว หรือแรงกดดัน ถ้าเปรียบจิตใจเหมือนแสงเลเซอร์ การมีใจที่สบาย เหมือนการปรับเลนส์ให้แสงพุ่งตรงแม่นยำ ส่งพลังไปสู่เป้าหมายได้เต็มที่ และเมื่อจิตนิ่งอยู่ในความสบาย ผลลัพธ์ของการกระทำก็จะเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ การตัดสินใจจะชัด ความคิดสร้างสรรค์จะหลั่งไหล และแรงบันดาลใจจะมาอย่างเป็นธรรมชาติ ในพระพุทธศาสนา หลักธรรมที่เชื่อมโยงกับแนวคิดนี้มีอยู่หลายข้อ เช่น สมถะและวิปัสสนา ซึ่งสอนให้เราฝึกจิตให้นิ่ง และเห็นความจริงตามความจริง ความสงบของกายและใจ คือสิ่งที่นำไปสู่ปัญญา ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงสุขทางกายและสุขทางใจไว้อย่างชัดเจนว่า สองสิ่งนี้คือรากฐานของการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพ ขณะที่ศาสนาคริสต์ก็เน้นเรื่องการพักผ่อนของร่างกาย การอยู่ในสันติสุข และการดูแลร่างกายเสมือนเป็นพระวิหารของพระเจ้า ในศาสนาอิสลาม การละหมาดอย่างสม่ำเสมอ คือการรีเซ็ตทั้งกายและใจให้อยู่ในสภาวะสมดุล ในส่วนของลัทธิเต๋าของจีน มีแนวคิดว่าสุขภาพและโชคดี เริ่มต้นจากการจัดสมดุลพลังชีวิตภายใน หรือที่เรียกว่าชี่ ซึ่งหากไหลเวียนดีจะนำพาความสุข ความสำเร็จ และความมั่งคั่งมาสู่ชีวิต ถ้ามองในเชิงจิตวิทยา นักจิตวิทยาเชิงบวกอย่างบาร์บาร่า เฟรดริกสัน ได้เสนอทฤษฎี Broaden and Build ที่กล่าวว่า อารมณ์บวก เช่น ความผ่อนคลาย ความสุข จะทำให้สมองเปิดกว้างต่อการเรียนรู้ การสร้างความสัมพันธ์ และการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จ ทั้งด้านการเงิน ความรัก และเป้าหมายชีวิต เมื่อมองให้ลึก จะพบว่าไม่ว่าแนวทางจะต่างกันอย่างไร ทั้งศาสนา วิทยาศาสตร์ และผู้ประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจ ล้วนสื่อสารเรื่องเดียวกันว่า ความสำเร็จไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ปลายทาง แต่มันคือภาวะของการลงมือทำที่มีทั้งพลังจากกายและใจร่วมกัน พลังงานที่มีคุณภาพจึงไม่ได้เกิดจากความพยายามฝืนใจ แต่เกิดจากความสบายที่พอดี ร่างกายที่ได้รับการดูแล และจิตใจที่นิ่งพอจะเชื่อมกับแรงบันดาลใจลึกที่สุดของเราเอง ความสำเร็จจึงไม่ใช่แค่การไล่คว้า แต่คือการปล่อยให้พลังจากภายในไหลออกอย่างเต็มที่ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มต้นจากการดูแลร่างกายให้สบาย ใจให้สงบ แล้วจึงเคลื่อนไหวไปในโลกด้วยพลังที่บริสุทธิ์และแม่นยำ การรักษาสุขภาพให้สมดุลในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่เพียงแค่การไม่มีโรค แต่คือการมีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม ทั้งในระดับเซลล์ อารมณ์ และพลังงานภายในร่างกาย หลายคนในโลกนี้อายุยืนยาวเกินร้อยปี โดยแทบไม่มีโรคเรื้อรัง ไม่ใช่เพราะโชคดีหรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่เพราะพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีจังหวะ สมดุล และสัมพันธ์กับธรรมชาติในแบบที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์สุขภาพยุคใหม่ คนที่อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีอย่างเช่น ในเขตบลูโซน ซึ่งได้แก่โอกินาวาในประเทศญี่ปุ่น ซาร์ดิเนียในอิตาลี อิคาเรียในกรีซ นิโคยาในคอสตาริกา และโลมาลินดาในแคลิฟอร์เนีย ล้วนมีวิถีชีวิตที่คล้ายกันแม้อยู่คนละซีกโลก พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ทานอาหารจากธรรมชาติ ปลูกเอง ทานพืชผักหลายสี แทบไม่มีอาหารแปรรูป พวกเขาเคลื่อนไหวร่างกายตลอดทั้งวัน แต่ไม่หักโหม ออกกำลังกายแบบธรรมชาติ เช่น ทำสวน เดินขึ้นเนิน ล้างจาน ยกของเบาๆ และที่สำคัญคือ พวกเขามีจุดมุ่งหมายในชีวิต มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับครอบครัวและชุมชน ไม่โดดเดี่ยว และมีวิธีคลายเครียดเป็นประจำเช่น สวดมนต์ ทำสมาธิ หรือแม้แต่หัวเราะกับเพื่อนบ้านในทุกวัน หัวใจแนวคิดเหล่านี้สะท้อนมุมมองของการแพทย์ยุคใหม่ที่เปลี่ยนจากการรักษาเมื่อเจ็บป่วย แพทย์ยุค หนึ่งจุดศูนย์ ไปสู่การป้องกันก่อนป่วย แพทย์ยุค สามจุดศูนย์ และกำลังเคลื่อนสู่การแพทย์แบบแม่นยำเฉพาะบุคคล และเชื่อมโยงกับชีวิตแบบองค์รวมในยุค สี่จุดศูนย์ ในปัจจุบัน ซึ่งให้ความสำคัญกับพันธุกรรม การอักเสบเรื้อรังระดับเซลล์ จุลินทรีย์ในลำไส้ ภูมิคุ้มกัน และสภาวะอารมณ์ร่วมกันทั้งหมด หนึ่งในแนวทางที่แพทย์ยุคใหม่สนใจมาก คือการเข้าใจบทบาทของ Gut-Brain Axis ซึ่งการเชื่อมโยงระหว่างสมองกับลำไส้ ที่เราพบว่ามีจุลินทรีย์ในลำไส้เป็นตัวกลางที่ควบคุมมากกว่าที่เคยคิดกันไว้ การค้นพบนี้ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ที่ว่า สุขภาพจิตเริ่มต้นที่ลำไส้ เพราะเจ้าจุลชีพเหล่านี้มีอิทธิพลต่อฮอร์โมน สารสื่อประสาท และภูมิคุ้มกันมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย อาหารที่เรากินทุกวันคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการดูแลจุลินทรีย์ในลำไส้ การกินอาหารหลากสีจากพืช เช่น ใยอาหารจากผัก ผลไม้ ถั่ว และธัญพืชไม่ขัดสี เป็นอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ ในขณะที่น้ำตาล อาหารแปรรูป เนื้อแปรรูป และไขมันทรานส์ จะทำลายสมดุล และส่งเสริมการเติบโตของจุลชีพที่ก่อโรค ซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับโรคเรื้อรังเกือบทั้งหมด รวมถึงภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล และภูมิคุ้มกันที่ต่ำ สิ่งสำคัญคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของร่างกายตัวเอง รู้จักตัวเองมากขึ้น เช่น อาหารชนิดไหนที่กินแล้วแน่นท้อง กินแล้วสดชื่น นอนแล้วหลับสนิท หรือออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะสมกับวัยและสมดุลฮอร์โมน เพราะการแพทย์ยุค สี่จุดศูนย์ เน้นการปรับตามร่างกายแต่ละบุคคล ไม่ใช่สูตรเดียวใช้ได้กับทุกคน วิธีดูแลสุขภาพที่ทำได้ทันทีวันนี้คือ หันมาให้ความสำคัญกับการกินแบบเน้นธรรมชาติ หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีชีวิต เลือกกินแบบ ไมนด์ฟูล คือมีสติรู้ตัวระหว่างกิน ไม่รีบร้อน ไม่กินตามอารมณ์ ใช้เวลาอย่างน้อยวันละ สิบถึงยี่สิบ นาที อยู่กับอาหารดีๆ และความเงียบ เพื่อเชื่อมโยงร่างกายกับจิตใจ ผ่านการกินอย่างแท้จริง กิจวัตรที่ดีต่อจุลชีพในลำไส้ ยังรวมถึงการนอนหลับให้สนิท ลดการใช้ยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อ ไม่เครียดสะสม และมีเวลาผ่อนคลายอย่างแท้จริง เช่น เดินป่า ทำสมาธิ หายใจลึกๆ อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงาน ระบบย่อยอาหารดีขึ้น และเจ้าจุลชีพดีๆ เติบโตได้ง่ายขึ้น สุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่โต แต่อยู่ที่การเปลี่ยนเล็กๆ อย่างตั้งใจ เช่น ออกกำลังกายเดินสักสิบนาทีหลังอาหาร นอนก่อนห้าทุ่ม งดโทรศัพท์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน และเริ่มหายใจลึกอย่างรู้ตัววันละห้านาที สิ่งเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆสร้างวงจรสุขภาพใหม่ให้ทั้งระบบอย่างมั่นคง เมื่อเราดูแลสุขภาพอย่างสมดุล เราไม่ได้แค่ยืดอายุให้ยาว แต่เรากำลังยืดคุณภาพของทุกวันให้มีความหมาย มีพลัง และพร้อมสำหรับการสร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อไปได้อย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นงาน ความรัก หรือความสำเร็จในแบบที่เราต้องการที่สุดจากใจของเราเอง สิ่งสำคัญที่สุดในการมีสุขภาพที่ดีในยุคนี้ ไม่ใช่การทำตามสูตรตายตัว หรือกฎจากหนังสือเล่มไหนแบบเป๊ะๆอีกต่อไป แต่คือการเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของร่างกายตัวเองอย่างแท้จริง เพราะร่างกายแต่ละคนมีความแตกต่างเฉพาะตัวในระดับลึกมาก ตั้งแต่พันธุกรรม ฮอร์โมน การตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน จนไปถึงจุลชีพในลำไส้ ซึ่งการแพทย์ยุคใหม่ที่เรียกว่า Medicine สี่จุดศูนย์ เริ่มเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นว่า ความเหมาะสมในร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นไม่มีทางเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ในอดีตมีการค้นพบว่าไข่และนมมีสารอาหารสูง การแพทย์ยุคก่อนจึงแนะนำให้ทานไข่และนมเป็นอาหารสุขภาพอย่างกว้างขวาง แต่ในยุคหลังเราเริ่มพบว่ามีบางคนทานไข่และนมแล้วภูมิคุ้มกันตอบสนองในแบบที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์โดยไม่รู้ตัว เช่น มีผื่นขึ้นง่าย ท้องอืด หรือนอนไม่ค่อยหลับโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งนี่คือตัวอย่างของความแตกต่างเฉพาะบุคคล ที่การแพทย์ สี่จุดศูนย์ เรียกว่า Personalized Medicine ซึ่งการแพทย์เฉพาะบุคคลที่เน้นสังเกตอาการจริงๆของแต่ละคน ไม่ใช่เชื่อแค่ข้อมูลกลางที่ใช้กับทุกคนเหมือนกันหมด ในงานวิจัยของดอกเตอร์อเลซิโอ ฟาซาโน ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบลำไส้และภูมิคุ้มกัน เขาพบว่าโปรตีนกลูเตนที่อยู่ในแป้งสาลีไม่ได้ทำให้ทุกคนเกิดการอักเสบ แต่มีบางกลุ่มที่แม้จะไม่ได้เป็นโรคเซเลียกก็ยังมีอาการจากกลูเตนแบบเรื้อรังได้ นี่คือตัวอย่างของแนวคิดที่ว่า Non-celiac Gluten Sensitivity ซึ่งสะท้อนว่าร่างกายแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันแม้ต่อสารชนิดเดียวกัน ในอีกแง่มุมหนึ่ง งานวิจัยจากโครงการ Personalized Nutrition Project ในอิสราเอล ที่ตีพิมพ์ในวารสารเซลล์ พบว่าการตอบสนองของระดับน้ำตาลในเลือดหลังการกินอาหารชนิดเดียวกันแตกต่างกันอย่างมากในแต่ละคน แม้จะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่เหมือนกัน เช่น บางคนทานกล้วยน้ำว้าแล้วน้ำตาลขึ้นสูง บางคนกลับตอบสนองน้อย ซึ่งแปลว่าเราไม่สามารถใช้ข้อมูลโภชนาการแบบเดียวตัดสินให้ทุกคนได้อีกต่อไป การแพทย์ยุคใหม่จึงสอนให้เราเปลี่ยนจากการเชื่อทฤษฎีของคนอื่น มาเป็นการสำรวจสัญญาณจากร่างกายของตัวเองอย่างเป็นระบบ ถ้าอาหารบางอย่างที่เรากินเข้าไปแล้วสดชื่น เบาสบาย นอนหลับดี สมองปลอดโปร่ง มีพลังสร้างสรรค์ แสดงว่าอาหารนั้นสอดคล้องกับร่างกายเรา แต่ถ้าทานแล้วแน่นท้อง ร้อนใน ง่วงซึม อารมณ์ขึ้นๆลงๆ หรือสิวขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายไม่ย่อย ไม่ดูดซึม หรือมีอาการอักเสบเรื้อรังจากอาหารที่ไม่เหมาะสมกับเรา แม้ว่าอาหารชนิดนั้นจะถูกโปรโมทว่าเป็นอาหารสุขภาพก็ตาม ควรเริ่มฝึกสังเกตอย่างจริงจัง เช่น จดบันทึกอาหารและอารมณ์หลังทานอาหารแต่ละมื้อ ฟังสัญญาณจากการขับถ่าย คุณภาพการนอน หรือความสดชื่นตอนตื่นเช้า แล้วค่อยๆตัดสิ่งที่อาจจะก่อปัญหาออกทีละอย่างแบบใจเย็น วิธีนี้อาจฟังดูช้า แต่เป็นแนวทางที่สอดคล้องกับการฟังร่างกายอย่างแท้จริง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพดีในระยะยาว สุขภาพกายที่ดีส่งผลโดยตรงต่อจิตใจ เพราะเมื่อร่างกายไม่มีของเสียสะสม การอักเสบในระดับเซลล์ลดลง ฮอร์โมนและสารสื่อประสาททำงานสมดุลขึ้น สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความสุข ความสงบ ความมั่นใจ ก็จะทำงานเต็มที่ และนี่แหละคือสภาวะใจที่พร้อมจะดึงดูดสิ่งดีๆได้อย่างทรงพลัง เพราะพลังความคิดของเราชัดเจน ไม่ถูกบดบังด้วยหมอกความเครียดจากระบบร่างกาย ในมุมของกฎแรงดึงดูด พลังงานที่ส่งออกมาจากคนที่สุขภาพดี จะเป็นคลื่นที่สูงสว่างและมั่นคง ความคิดจะไม่ฟุ้ง ความกลัวจะลดลง จิตใจจะกล้าเชื่อในสิ่งที่ต้องการ และพลังงานแบบนี้เองคือพลังที่สะท้อนความมั่งคั่ง ความสุข และความสำเร็จกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง วันนี้หากเราอยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพให้ดีทั้งกายและใจ ไม่ต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โต แค่เริ่มสังเกตร่างกายตนเองอย่างใส่ใจ หยุดกินตามแฟชั่น หยุดใช้ชีวิตตามสูตรคนอื่น แล้วหันมาฟังว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากภายในอย่างแท้จริง พลังของเราเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ และหากใครกำลังมองหาเส้นทางความสำเร็จในแบบที่มั่นคงและยั่งยืน อย่ามองข้ามสุขภาพ เพราะมันคือรากฐานของทุกอย่างในชีวิต ถ้าร่างกายเป็นเหมือนเครื่องส่งพลังงาน จิตใจก็เหมือนสัญญาณที่ส่งออกไป หากเราดูแลเครื่องส่งนี้ให้พร้อม เราจะส่งคลื่นของความตั้งใจออกไปได้ไกล ชัด และทรงพลัง จักรวาลจะตอบสนองกลับมาอย่างง่ายดายกว่าที่เคย เพราะเมื่อร่างกายดี ใจจะนิ่ง เมื่อใจนิ่ง ความคิดจะชัด และเมื่อความคิดชัด พลังดึงดูดก็จะทำงานอย่างแม่นยำ ขอให้เราเริ่มต้นจากการรักร่างกายนี้ เพราะที่นี่คือบ้านที่แท้จริงของทุกสิ่งที่เราจะสร้างในชีวิต แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องเบาสบายสตอรี่ไว้ด้วย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ และดึงดูดทุกสิ่งที่ต้องการเข้ามาอย่างเบาสบายค่ะ สวัสดีค่ะ